ดูรายละเอียดให้ดีแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่า คือจะไปแบบขวนขวายไปถึงอเมริกาเพื่อซื้อสิ่งนี้ก็ก็ไม่ใช่เนาะก็ใน Google ก็มีนะคะ ก็ไปลองหากันดูนะจ๊ะ
โอเค ส่วนในเรื่องของผลลัพธ์ของยาตัวนี้นะคะ สำหรับนัดมันให้ผลดีมาก อันนี้คือตัวนัทนะนัทว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนอะอืม แต่ผลลัพธ์ที่นัทได้คือนัทชอบมากไม่งั้นนัทคงไม่กินแบบว่าแค่ตัวเดียวนะคะ คือ ไม่ว่าจะเป็นแบบเนี้ยต้นแขน เอ่อ ต้นแขน ต้นขาหน้าท้องนะคะ คือแบบว่า เอ่อ เราจะรู้ได้ รู้ได้ถึงว่าแบบ เอ่อ กางเกงหลวม หน้าท้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ย คือในส่วนที่มันเหมือนมันเป็นระเบิดไขมันอะคือมันจะเป็น มันจะไปสลายที่เป็นไขมันจริงๆอะนะคะ ไม่ได้แบบว่า แต่ส่วนตัวนัทน้ำหนักไม่ได้ลดลงเยอะนะ มันไม่ได้แบบว่า
โอ้โหกินปุ๊บแบบน้ำหนักลดพวบพวบอะไรขนาดนั้นคือไม่ใช่นะ ก็ทุกคนสังเกตว่าเวลาถ้ากินยาลดน้ำหนักหรือว่ากินยาลดความอ้วนอะไรแล้วแบบน้ำหนักลงแบบพวบๆอ่ะจะบอกว่านั่นน่ะคือน้ำในตัวนะที่มันหายไปมันไม่ใช่ไขมันเรานะคะ ก็คือ อันนี้จะสังเกตได้ว่าน้ำหนักไม่ได้ฮวบฮาบอะไรแต่แขนลดขาลดหน้าท้องลด คือมันไปสลายที่มันเป็นไขมันจริงๆอะค่ะ
อืม แล้วก็ไม่มีสารอันตรายใดที่แบบทำให้แบบปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เออไม่ใช่เอ่อที่ทำให้แบบว่าวิงเวียนมึนเบลอเอ่ออะไรปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับยาลดความอ้วนคือตัวนี้ไม่มีไม่มีหอบไม่มีเหนื่อยไม่มีอะไรคือ คือมันโอเคและมาตรฐานทุกอย่างอะดูดีแบบ จี เอ็ม พี เลย